และอีกข่าวดีล่าสุดของ BTS ก็คือมิวสิกวิดีโอเพลง Dynamite นะคะ ผลงานเพลงภาษาอังกฤษเพลงแรกของวง ได้สามารถทำยอดวิวใน YouTube ทะลุ 1,200 ล้านครั้ง หลังจากปล่อยออกมาในวันที่ 21 สิงหาคมปีที่แล้วค่ะ รวมใช้เวลา 11 เดือน 16 วันกับอีก 5 ชั่วโมง ซึ่งก็ถือเป็นสถิติที่เร็วที่สุดในการพาผลงานทำยอดวิวมากถึง 1,200 ล้านครั้งในบรรดาศิลปินกลุ่ม K-POP กันเลย และนี่ก็เป็นการแซงเจ้าของสถิติเดิม นั่นก็คือมิวสิกวิดีโอของ Blackpink อย่าง Kill This Love นะคะ รวมถึงเพลง Dynamite ก็ยังนับเป็นมิวสิกวิดีโอเพลงที่ 3 ของวง BTS ที่ทำยอดวิวทะลุ 1,200 ล้านครั้งบน YouTube ถัดจากเพลง DNA และ Boy with Love ได้ด้วยค่ะ ขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จจาก BTS ด้วยนะคะ